เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย phrasal verb ก็เป็นอีกหนึ่ง vocabulary set นะคะที่ควรแก่การจำมากนะคะ แล้วก็ลี่ชอบพูดเรื่องนี้บ่อยมากเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะฝรั่งเขาก็จะไม่ชอบพูดคำที่แบบมันตรงๆไปเลยเนาะแต่เขาก็จะชอบพูดแบบ phrasal verb เนาะ มาค่ะ เรามารู้ phrasal verb นะคะ หรือว่ากริยาน่ารู้กันดีกว่านะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ที่เราควรรู้นะ เราก็จะเจอคำพวกนี้นะคะ ในข้อสอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่เราต้องรู้เรื่องพวกนี้ก่อนนะคะคำที่เป็น phrasal verb เนี่ย เป็นคำที่เป็นกริยาเนาะ แล้วก็บวกกับ preposition แล้วมันก็จะเปลี่ยนความหมายของคำนั้นไปเลย เช่นอย่างคำว่า break สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ break ก็คือแปลว่าแตก แต่พอ break in ความหมายเป็นอะไร แปลว่าบุกรุก break up แปลว่าอะไร แปลว่าเลิกลากันไปนะคะ หรือ break out แปลว่าหลบหนีหรือว่าแหกคุกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมพอเขาบวกกับ out บวกกับ break in out หรือ up กลายเป็นอีกความหมายหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปนะคะคำที่สองก็คือคำว่า get นะคะ get คือแปลว่าได้รับหรือว่า receive นั่นเองเนาะ อ้าว แต่พอบวกกับ preposition นะคะ เช่นอะไรบ้าง get along get along ก็คือเข้าขากันได้ดีเลย get through แปลว่าเราผ่านพ้นอุปสรรคมากมายไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ get over นะคะ ก็คือเราข้ามผ่านสิ่งนั้นๆ หรือว่าเราทำใจได้แล้วนะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างข้อเมื่อกี้นะ ที่เรามีก็คือคำว่า break up เนาะ ก็คือแปลว่าเลิกกันนะ หรือว่าเลิกลากันเป็นแฟนกัน แล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนกันอีกต่อไปแล้วก็เลย break up กัน แล้วอาจจะเป็นช่วงที่ทำใจได้แล้ว เราก็อาจจะใช้คำว่า get over นะคะก็คือแปลว่าเราทำใจกับการเลิกลาครั้งนั้นได้แล้วนะ เห็นไหมว่า phrasal verb พวกนี้มันมีการต่อกันด้วยเนาะคำที่ สาม ค่ะคำว่า fall fall เนี่ยแปลว่าตกหรือว่าหล่นก็ได้เนาะถ้าเราใช้คำว่า fall apart ก็คือแปลว่าแตกแยกก็ได้นะ หรือว่าแยกออกเป็นชิ้นๆนะคะ เช่น the house is falling apart นะคะ ก็คือแปลว่าก่อนหน้านี้บ้านเนี่ยก็คือเป็นบ้านเนาะแต่ว่าถ้าบอกว่า falling apart ก็อาจจะเริ่มทำลาย destruct ตัวเองนะคะ หล่นออกมาเป็นชิ้นๆเนาะ fall down ก็คือแปลว่าตกหล่นบนไหนสักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ fall out นะคะ ก็คือหล่นออกจากที่ไหนสักที่หนึ่ง เช่น I lost my phone ฉันทำมือถือหาย I think it have fall out when I was walking on the street นะคะก็คือฉันคิดว่ามันน่าจะตกหล่นออกจากกระเป๋าของฉันนะคะ ในขณะที่ฉันกำลังเดินอยู่ที่ถนนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า run run ก็คือแปลว่าวิ่งเนาะที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดว่า run out of นะคะ ก็คือแปลว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังหมดลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น run into ที่แปลว่าเจอกันโดยบังเอิญนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราเข้าไปในที่นั้นๆเนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายของคำว่า run ค่ะ run away นะคะ ก็คือแปลว่าวิ่งหนี หรือหนีออกจากบ้านในบางครั้งเราก็ใช้คำว่า run away เหมือนกันนะคะ หนีจากปัญหา หนีจากใครสักคนหนึ่งก็คือวิ่งหนีใช้คำว่า run away นะคะ ต่อไป ยอดฮิตเพราะว่าอะไรกริยาตัวนี้นะคะ หรือ verb ตัวนี้ก็คือ look นั่นเองนะคะ look เนี่ยใช้บ่อยในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือสิ่งที่เรามองเห็นเนาะเราต้องใช้ตาในการดูในการมองนะคะ look กับ see เนาะอ่ะแต่อันนี้เราจะพูดถึง look นั่นเองนะคะ look into นะคะกับ look something up look into เนี่ยก็คือเราเนี่ยนะคะตามหาสิ่งนั้นๆ เราเข้าไปมองดูเข้าไปทบทวนหรือว่าเข้าไป search หานั่นเองนะคะ อย่างเช่น look something up เนี่ยก็คือสมมติถ้าเราไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อาจจะ search หานะคะคำว่า search นั่นเองนะคะ search หาในหนังสือ หรือว่า search หาบนเว็บไซต์ Google นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่า look for แปลว่าเราค้นหาก็เหมือน search นั่นเอง แต่เราอาจจะเป็น search หาของก็ได้เป็นสิ่งของอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะก็คือ look forward to นั่นเอง อันเนี้ยมันก็คือเราหวังว่าเราจะได้พบกันอีกในอนาคต หรือว่าเราตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เจอคุณ เช่น I look forward to meeting you tomorrow I look forward to seeing you again อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเหมือนคำว่าเราอ่ะดีใจที่ได้เจอคุณในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อยากที่จะเจอคุณในครั้งหน้าเหมือนกันนะคะ ถ้าลี่จะปิดคลิปลี่อาจจะใช้คำนี้ก็ได้ เช่น I look forward to seeing you guys again next video นะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย.